แอดมินเมนบอกว่าติดต่อสายของพี่พีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้พี่พีจะมาในชื่อเรื่องของโรงแรมระหว่างทางนะครับอ่าพี่พีอยู่ในสายแล้วพี่พีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนที่ไปฟังอ่าไปพูดคุยเรื่องอื่นกันวันนี้พี่พีบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงแรมระหว่างทาง
นะครับ ครับ
อ่านี่เป็นเรื่องของพี่พีเองเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
เป็นเรื่องที่พี่ฟังมานานละ
โอ้แจ๋วเลยครับพี่พี
นะ
ได้เลยครับงั้นให้เกียรติพี่พีสามารถเริ่ม
ไม่เคย ไม่เคยเล่าแน่นอน
ครับ
ไม่เคยเล่าแน่นอนเรื่องเนี้ย
ครับผม
โอเคเริ่มเล่าเนาะ
ได้เลยครับพี่พี
โอเคเรื่องเนี้ยพี่รับฟังมาอีกทีนะจาก ถ้าจำไม่ผิดเป็นเอ่อ รถตู้ที่สมัยก่อนพวกพี่ใช้บริการแล้วกัน
ครับ
มันเกือบยี่สิบปีละ โอเคเรื่องเรื่องเนี่ย มีคู่รักคู่หนึ่งแล้วกันชื่อสมมติว่าชื่อ เอกกับนวล
อืม
สองคนเนี่ย เป็นสายชิวๆเที่ยวทั้งคู่คือทำงานช่วงทำงานก็ทำงานเต็มที่พอถึงจังหวะหยุด weekend หรืออะไรเงี้ย สองคนเนี่ย ก็จะขับรถ กระบะแคปนะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน
ครับ
ค่ำไหนนอนนั่นตลอด ซึ่งช่วงนั้นน่ะ สองคนเนี่ยก็จะทำงานเต็มที่พอถึงเที่ยวก็เที่ยว และเป็นช่วง weekend พอดีเหมือนกัน weekend คือ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ่า
คู่รักคู่เนี่ยจึงบอกเฮ้ยลาพักร้อนดีกว่า ลาตั้งแต่วันพุธเลย ได้หยุดยาวห้าวันเลย
ครับ
ต้องสองคนนี้โอเคเริ่ม ก็ลาพักร้อนเป็นหยุดยาวก็เที่ยวซึ่งทุกครั้งก็เที่ยวเป็นชิวๆไม่มีอะไรอ่ะแต่ครั้งเนี้ย เขาก็เหมือนเดิมเที่ยว แวะนู่นแวะนี่ขับไปต่างจังหวัดไปเรื่อยๆ ค่ำไหนนอนนั่น ไม่มีแผนการในการเที่ยวคือสมมติขึ้นเหนือก็ขึ้นเหนือไปเรื่อยๆขับไปเรื่อย
ครับ
ๆจนนั้นคืนนั้นน่ะเขาก็ขับกินข้าวเสร็จเลยตามปั๊มน้ำมัน ประมาณสองทุ่มกว่าละ เขาเราอุ้ย มันดึกแล้วเนาะ แล้วตรงที่จุดที่เขาเติมน้ำมันเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ รอยต่อระหว่างจังหวัด
อืม
อ่า เขาบอกอุ้ยเดี๋ยวคืนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วเขาก็ขับรถไปเดี๋ยวหาโรงแรมข้างทางนอนแล้วกัน
อ๋อ
ก็ขับไปเรื่อยประมาณสามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มเจอโรงแรมโรงแรมหนึ่งอยู่ริมถนนเลย ก็บอกเออโรงแรมนี้ดีกว่าลองเลี้ยวเข้าไปดู เอกเลี้ยวเข้าไป พอเลี้ยวปุ๊บเนี่ยมันเป็นโรงแรม มโนภาพนะฮะอาร์ตมันเป็นโรงแรมคล้ายๆโรงแรมแบบอพาร์ตเมนต์อ่ะ
ครับ ครับ อ๋อ
เป็นตึกแถวเป็นตึกเป็นตึกเป็นตึกตึกเดียวอ่ะสามชั้น
ครับ ครับ
พอจอดเสร็จปุ๊บ มีลุงคนหนึ่งก็เดินเข้ามาสวัสดีครับ มาพักเหรอครับ เอกบอกครับ เอกบอกเออมีเฮ้ยดีมันมีรปภด้วยซึ่งเอกกวาดสายตาไปเนี่ย
อือ ๆ
ก็มีรถจอดประมาณ เจ็ดแปดคัน เอกจึงปุ๊บก็ลงไปพร้อมกับแฟนเขาเนาะ
ครับ
ก็เดินมาถามเคาน์เตอร์ ผมบอกสวัสดีครับผมมาขอพักคืนหนึ่งครับ พนักงานบอกได้ค่ะ เออมาสองท่านใช่ไหมคะเอกบอกครับ ชั้นสองนะคะห้อง สองศูนย์เก้า
อืม
เอกกับ จอยก็ขึ้นไปห้องสองศูนย์เก้า ก็ไขกุญแจก็ไป ก็บอกโอเคมันโรงแรมแบบข้างทาง อาร์ตมันก็ไม่เชิงว่าแย่หรือว่าดีเกินไปอ่ะคือใช้ได้อ่ะ
อืม
พอดีพอดีอะไรเงี้ย
ครับ
กับราคาประมาณพันกว่าบาท ซึ่งถามว่าแพงไหมเทศกาลถือว่าแพง
แพงครับ ครับ
ซึ่งก็เข้าไปนอนเสร็จปุ๊บ เอกก็เปิดทีวีดู ดูสักหนึ่งสิว่า อ่ะจอยเดี๋ยวฉันอาบน้ำก่อนดีกว่านะเธออาบน้ำนาน เอกก็เข้าไปอาบน้ำจอยก็ทำนู่นทำนี่เปิดเสียงทีวีก็ดังไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเอกอาบน้ำเสร็จก็เดินออกจากห้องน้ำ จอยก็อ่ะเข้าไปอาบน้ำละ เอกก็ดูทีวีอยู่ก็แบบด้วยความขับรถมาทั้งวันเที่ยวทั้งวันแล้วเริ่มเมื่อย แล้วเถยด้วยก็หลับไปหลับตาฟังเพลงฟังแบบฟัง ฟังทีวีอ่ะที่เปิดอยู่เป็นรายการเพลงไง
ครับ
ก็ม้อยหลับไป ม้อยหลับไปสักพักใหญ่ๆเลย ได้ยินเสียงคนเคาะประตูตึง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 
อืม
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะเอกบอกตื่นมาอะไรวะ
อือ ๆ
จึงเปิดประตูเข้ามา ช่วยด้วยค่ะคุณ อะไรครับอะไรครับช่วยด้วยช่วยด้วยเนี่ยค่ะ พอเอกมองปุ๊บมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ
เออ
กระชากผู้หญิงคนนี้ มึงออกมานี่ออกมานี่
เฮ้ย
กระชากผู้หญิงออกไปเอกก็ตกใจเฮ้ยอะไรฮะ ผู้ชายบอกอย่ายุ่งแล้วผู้ชายคนนี้ก็ทำร้ายร่างกายผู้หญิง เอกอ่ะ
ครับ
ก็วิ่งเข้าไปห้าม ปรากฏผู้ชายคนนี้ ก็หันมาต่อยเอกตอนนี้ทั้งคู่จะใส่กันเลยใส่ยับเลยตอนตีกันแต่ด้วยความที่
เออ ๆ
เอกร่างเล็กกับผู้ชายคนนี้เยอะเลย ผู้ชายคนนี้จึงแบบต่อยเอกแล้วล้มเลยบีบคอเอก เอกบอกโอ้สู้แรงไม่ได้อ่ะ ก็ยินเสียง เอก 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 ในช่วงโดนบีบคอนั้นมีเสียงนึงเอกเอกเอก
อืม ๆ
ปรากฏว่าเอกสะดุ้งตื่นขึ้นมา ปรากฏเอกฝันอาร์ต
อ อ้าว ครับ
นวลสาว จอยเขย่าเอกเธอเป็นไรอ่ะเห็นเธออ่าอ่าดิ้นไปดิ้นมาบนเตียง เอกบอกอ๋อ อุ้ยอุ้ยฉันฝันนะ
เออ
ไอ้ จะบอกอุ้ยเธอดูหนังเยอะไปมั้ยเนี่ย เอกบอกไม่รู้ ซึ่งเอกบอกโอ้โหฝันมันเหมือนฝันจริงมากเหมือนจริงมากเลย สักครู่นั้นสองคนก็นั่งดูบนเตียงดูทีวีไปเรื่อยจนสักพักหนึ่งก็ ปิดทีวีนอนละก็เปิดไฟหัวเตียงทิ้งไว้เนาะแล้วก็เปิด หลีไว้อะ
ครับ
เพราะกะตรงนี้เช้าประมาณหกโมงเช้าจะออกแล้ว ก็หลับไปเรื่อยก็ทะเลาะกันก็เงียบไปพักหนึ่ง
อืม
สองคนนี้ก็นอนต่อ นอนสักพักหนึ่ง เสียงทะเลาะมาอีกแล้ว
ครับ
ทะเลาะกันกันเนี่ยแบบอะไรวะโทรไปข้างล่าง โทรอีก ครั้งนี้บอกค่าค่าค่า เออค่าได้แต่ขาอย่างเดียว ครั้งเนี้ย มันไม่เงียบอ่ะ สุดท้ายเอกเนี่ยเดินไปเคาะประตู เดินออกมาเลยนะเคาะประตู
ครับ
เสียงก็เงียบมันมันก็ยังทะเลาะกันแบบทะเลาะกันดักขึ้นน่ะ จอยบอกเฮ้ย
อืม
มันมีอะไรวะเนี่ยไปตามรอพอมันดีกว่าว่ะ ทั้งสองคนก็เดินมาที่เคาน์เตอร์ข้างล่าง บอกเออคุณครับ พนักงานผู้หญิงก็อยู่หน้าเคาน์เตอร์นะ <coughs> ช่วยดูไปดูห้องเนี่ยผมโทรไปเนี่ย ห้องสองศูนย์หนึ่งเนี่ยไอ้ห้องสองหนึ่งศูนย์เนี่ย ทะเลาะกันส่งเสียงดังมาก ช่วยไปดูหน่อยฮะผู้หญิงคนนั้นน่ะที่อยู่เคาน์เตอร์บอก เอออะไรนะคะ อะไรนะคะ จอยบอกว่า ห้องสองสองหนึ่งศูนย์นะคะทะเลาะกันดังมากคุณไปดูหน่อยสิ เดี๋ยวมีการทำร้ายร่างกายแบบเนี้ยได้ยินเสียงทำร้ายร่างกายกันด้วย เออเออ
เออ
ค่ะค่ะ สองคนนี้มันแบบเอ๋ว่าเฮ้ยจอยแป๊บหนึ่งก่อน เดินไปที่โซไอโซฟาพอดีมันมีหนังสือพิมพ์อยู่ไงบอกเฮ้ยจอยแป๊บหนึ่งก่อนฉันจะอ่านข่าวนิดนึงพอดีวันจะดูตามข่าวกีฬาหรืออะไรนะ
ครับ
จอยก็นั่งอยู่เอกก็แป๊บเดียวแป๊บเดียวเอกก็อ่านหนังสือพิมพ์ไป ในยุคนั้นนะ อ่านประมาณ เกือบยี่สิบนาทีจอยมานั่งหลับรอไปรอจอยหลับไปเลยอะ
อืม
เอกอ่านอ่านอ่านเสร็จปุ๊บบอกอ้าวอ้าวจอยหลับได้จอยลุกไปไปนอนต่อ เอกกับจอยก็เดินขึ้นไป ตอนเนี้ย ทุกอย่างเงียบหมดแล้วนะก็ขึ้นไปนอน จอยบอกเออ สงสัยเมื่อกี้เจ้าที่มาดูแล้วรอปภมาดูแล้วนะอืม ก็เงียบไป จนกระทั่ง นานพอสมควรประมาณตีสามกว่า เอกก็หลับไปเรื่อยเสียงเคาะประตูเลยตอนนี้ดังมากตึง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 
อือๆๆ
เอกเอก เอกอะไรวะงงเงียใครวะเอกเอกเอ๊ะใครมาเรียกวะ
ครับ
ใครมาเรียกจอยใครอะใครมาเรียกฉันอะ อืมก็ไปเปิดดูสิ เออรู้จักชื่อฉันด้วย ซึ่งตอนนั้นน่ะเอกก็งวงเงียเงียลองมองตาแมวอ่ะมันมองออกไปอาร์ต
อืม
ไอ้คนที่เคาะประตูอ่ะคือจอย
เฮ้ยคนที่มากับตัวเองอะนะ
เออเอกตกใจเฮ้ยมองอีกทีดิตาขี้แบบขี้ตาเสร็จมอง
เอ้า
มันคือจอยตะโกนไอ้เอกเอก เอก
เฮ้ย
เอก ผมไปมองที่เตียง ยังมีผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียง
ครับ
ใครวะจึงเปิดประตูดอง ไอ้เอกไอ้เอก พอเอกบอกทุก
เออเออ
จอยตบไปที่หน้าอกนี่ไอ้บ้า ขึ้นมาแกล้งอย่างเงี้ยเนี่ยขึ้นมาไม่ยอมเรียกปล่อยฉันนอนอยู่ที่โซฟาต้องนานเอกบอกเอ้ยจอยอะไรอ่ะ เฮ้ยตกลงอะไรอ่ะ
อืม
อะไรแกอ่ะเล่นอะไรเนี่ยเอกหันไปมองที่เตียงแล้วตอนเนี้ย
ครับ
ไอ้หน้าบนเตียงหายไปแล้วเอกไอ้นะอาร์ต
อุ๊ย
เฮ้ยอะไรวะ
อืม
ไปไร เล่นอะไรไม่ได้เล่นซื้อ แล้วจอยมองไป พาใครมา เห็นเห็นฉันหลับแล้วพาใครมาไม่ได้พาไปเถอะ ไปไหน
อืม
ตอนเนี้ย เอกเนี่ยลนลานหมดละ
ครับ
ไม่เอานอนที่นี่ จะนอนที่ไหนบอกไปข้างล่างเถอะ ไม่เอาแต่จอยมองว่ามันในห้องนะครับ
อืมอืม
มุมห้องเนี่ยมันมีร่างร่างหนึ่งยืนตะคุ่มตะคุ่มอยู่
อุ๊ยครับ
มันเป็นร่างผู้ชายร่างหนึ่งยืนอยู่บอกเฮ้ยเอกใครอะ
เออ
มีผู้หญิงด้วย เอกบอกไปเถอะจอย พาขึ้นมาไม่ต้องคุยแล้วปิดประตูห้องรีบวิ่งมา มีอะไรวะอาร์ตไอ้เจ้าเอกมีอะไร
อืมอืม
นั่งนั่ง อะไรวะเอกบอกอะไรวะ บอก จอยนอนข้างล่างเชื่อฉันอยู่ตรงนี้ก่อน มีอะไร รอพรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้ซ่อนใครไว้ เอกเล่าทุกเรื่องที่ อย่างที่เจอให้จอยฟังจอยบอกโกหกปะเนี่ยบอกไม่โกหกจริงๆฉันเจออย่างนั้นจริงๆถ้าฉันซ่อนผู้หญิงไว้อะ
ครับ
ฉันจะเปิดประตูให้เธอทำไม ทั้งสองคนที่ก็ยืนอึ้งอยู่แล้วแบบนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่งหลับอ่ะ
อืม
มันไม่หลับอ่ะเพราะมันเจออะไรมันแปลกๆไปเยอะอ่ะ จนตีห้ากว่า ตีห้าครึ่งละ บอกไปเถอะไปเก็บข้อเสื้อผ้าดีกว่า ก็ขึ้นไปที่ห้อง เปิดประตูนี่เปิดไฟเลยสว่างเลยห้องเลยอ่ะไม่มีอะไรละรีบล้างหน้าล้างตาแปรงฟันเสร็จปุ๊บเก็บเสื้อผ้า พอเก็บเสร็จอาร์ตเดินออกมาจากประตู
ครับ
เสียงข้างห้องทะเลาะอีกแล้ว ครั้งนี้ดังมาก
อุ๊ย เออ
อะไรวะ แล้วครั้งเนี้ยจอยบอกเนอะไปเถอะช่วงที่เดินออกมากำลังเดินเดินไปที่บันไดเพื่อเดินลงมา ผู้หญิงเปิดประตูออกมาจากห้องสองหนึ่งศูนย์ออกมาช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะวิ่งมาปรากฏมีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งตามมา กระชากผมอีกมึง
เออ
จะไปไหนมานี่ จอยบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอก ดูหน่อยที่ช่วยหน่อยเอกยืนอยู่จะวิ่งเข้าไปผู้ชายคนนี้ชี้หน้าบอกมึงอย่ามายุ่งนะพร้อมกับหยิบหยิบมีดเล่มหนึ่งขึ้นมาแล้วชี้มาบอก ไม่อยากเดือดร้อนอย่ามายุ่งเรื่องผัวเมีย
ครับ
จอยบอกเออเออไปไปเถอะ รีบเดินออกมา ปรากฏว่าเดินออกมาที่บันไดอ่ะ เจอแม่บ้านคนหนึ่งเดินสวนมาพอดีบอก อะไรคะคุณเป็นไรคะบอกโอ๊ยห้องนั้นนะห้องสองศูนย์หนึ่งอ่ะไอ้ห้องสองหนึ่งศูนย์น่ะก็ทะเลาะกันสามีภรรยาทะเลาะกัน จริงเหรอคะ เออนี่เขามีอาวุธด้วยเดี๋ยวกลัวทำร้ายกันเดี๋ยวไปบอกรปภก่อนอดรักค่ะค่ะเดี๋ยวป้าเดินไปดูป้าอย่าไปเลย เอาไม่เป็นไรค่ะเย็นๆเดี๋ยวป้าไปคุยเอง ป้าเดินไปเสร็จปุ๊บ
อืม อืม
นี่ก็เดินมาที่เคาน์เตอร์แล้ว <coughs> ถือกระเป๋าลงมานะ <coughs> กุญแจคืน พนักงานก็หลับอ่ะอาร์ต
ครับ
ตีห้าแล้วอ่ะ <coughs> ก็กดเคาะเคาะเคาะพนักงานบอก อ่ะคืนกุญแจคุณไปดูหน่อยเร็วห้องสองหนึ่งศูนย์น่ะ เขามีเรื่องทะเลาะกันเนี่ย อะไรนะคุณ พนักงานตอนนี้ปากสั่นหน้าซีดพอพูดหน้าตาเบิกโพลงขึ้นมาเลย ห้องไหนนะคะ สองหนึ่งศูนย์ไงฮะที่ผมบอกคุณเมื่อคืนเนี่ยคุณน่ะ ไปดูยังเนี่ยให้เราพอไปดูยังเนี่ย
ครับ
เนี่ยผมแม่บ้านเนี่ยเจอผมที่บันไดบันไดเนี่ย ขึ้นไปดูแล้วเนี่ยเกิด มันทำร้ายแม่บ้านด้วยทำไงเนี่ย พนักงานแบบตอนนี้หน้าซีดเลย จะบอก น้องเป็นอะไร คุณพี่พี่พูดอะไรนะคะ น้องไปดูหน่อยเรียกรปภเลยเนี่ยลุงอ่ะ เออ พี่พี่ไม่มีราคาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเองนะคะ จัดการอะไรเอ๋บอกไปดูเลย
อืม
จะไปสังเกตน้องมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย พี่คะ ถ้าหนูเล่าอะไรพี่ฟังนะพี่จะตกใจนะคะ ตกใจอะไรเอกก็พูดแบบ น้องน่ะทำงานอะไรเนี่ยไม่ดูความปลอดภัยเลยเหรอถ้ามีการฆ่ากันตายในนั้นน่ะ
ครับ
พี่คะ ห้องสองหนึ่งศูนย์ไม่มีผู้พักนะคะ
อืม ครับ
เอกบอกจะไม่มีได้ไงอ่ะนี่ไงเมื่อกี้ผมคุ้งออกมาเลยชายหญิงคู่นึง พนักงานบอกค่ะพี่ดูนะคะ
เออ
ดู แล้วก็ <coughs> ไอ้ข้างหลังอ่ะจะมีแบบ ช่องช่องที่สำหรับแขวนติดกุญแจใช่ไหม พี่คะ นี่ค่ะกุญแจห้องสองหนึ่งศูนย์อยู่นี่ค่ะ ถ้ามีผู้พักจริงเขาจะอยู่ในห้องใช่ไหมคะแต่นี่กุญแจห้องสองหนึ่งศูนย์ยังแขวนอยู่นี่เลยค่ะ
อืม ครับ
ตอนนี้เริ่มมองหน้ากันเองเริ่มมองหน้ากับจอยเลิกลักเลิกลัก เอ๊ะบอกแล้วพี่ชื่ออะไรวะโอ้ไม่มีแล้วครับพี่ไปเถอะพี่กลับเถอะค่ะ จอยบอกน้องมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยโอ้ไม่มีอะไรค่ะน้องมานั่งหนูเพิ่งมาทำงานค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
เออ ๆ
จอยหยิบเงินห้าร้อยบอกน้องเล่าพี่ฟังหน่อยเถอะ อะไร เอออย่าดิไม่เอาด้วยค่ะรับเถอะน้อง มันมีกล้องวงจรปิดไงตอนยุคนั้นน่ะ
ครับ
พี่อย่าพูดไปนะถ้าหนูเล่าให้พี่ฟัง ชั้นนั้นน่ะมีแค่สามห้องที่พักค่ะ แต่ห้องสองหนึ่งศูนย์ไม่มีคนพักแน่นอนค่ะ
อืม ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นน้อง เออ พี่ ห้องนั้นน่ะก่อนหน้านี้มันเคยมีคู่รักคู่หนึ่งมาพักอยู่กัน แล้วเกิดมีท่าไม่ทะเลาะกันทะเลาะไปทะเลาะมา สามี ลงไม้ลงมือแล้วก็หยิบมีดเนี่ย แทงภรรยาตาย
อืม
<coughs> พอแทงเสร็จปุ๊บ เกิดคลุ้มคลั่งนึกได้พอดีว่า ฆ่าแฟนตัวเองตายเนี่ย ก็เลย มีดเล่มนั้นน่ะ ปิดชีวิตตัวเองด้วย
โอ้โฮ ครับ
สองคนนี้บอกอุ้ยน้อง จริงเหรออ้าวแม่บ้านไปเคาะห้องอ่ะแล้วแม่จะเจออะไรไหมเนี่ย
เออ เออ
นี่ แม่บ้านตอนนี้จะมาทำงานตอนนี้ได้ไงคะแม่บ้านปกติ เนี่ยจะมาจริงๆว่าแปดโมงค่ะพี่
เฮ้ย อย่าบอกนะ
แล้วแม่บ้านจะทำความสะอาดจริงๆอ่ะประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าพี่ จะมีแม่บ้านได้ยังไงคะ
ครับ แล้วเมื่อกี้อะ
และที่สำคัญพี่
เออ
โรงแรมเลยรปภนะคะพี่แต่ช่วงเนี้ย เราหารปภใหม่อยู่ค่ะ หนูอะอยู่เป็นพนักงานคนเดียวเนี่ยค่ะ ถึงมีน้องมาอยู่เป็นเพื่อนเนี่ยอยู่สองคนเอง
เฮ้ย ครับ
เพราะรปภลุงรปภคนเก่าเนี่ย ลุงเนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยไม่สบายแล้วก็เสียกระทันหันค่ะ เลยยังหารปภใหม่อยู่ค่ะ
เออ โอ้โฮ ขนลุกพี่ๆครับ
สองคนนี้มองหน้ากัน แล้วบอกว่า โอ้โหเจอแต่แบบนั้น
เออ ๆ
เออพี่สองคนโชคดีเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะตอนนี้งานเนี่ยรีบเดินเข้าไปด้านหลังเลย
โอ้โฮ ครับ
เอกจอยเดิมที่รถเอากระเป๋าโยนเข้ารถเสร็จปุ๊บ ไม่คุยอะไรกันเลยรีบบึงรถออกมาเลย ซึ่งเวลานั้นประมาณเกือบหกเช้าแล้วแต่ต่างจังหวัดนะมันยังมืดๆครึ้มๆอยู่อ่ะ
อืม
ไม่คุยกันเลยขับรถออกมาเกือบชั่วโมงหนึ่ง ผ่านตลาด <coughs> ก็เริ่มมีคนตื่นเช้ามานะ จอยพูดว่าเอกจอดเถอะ มีพระใส่บาตรกันเถอะ ทั้งสองคนเนี่ยก็ลงจากรถ
ครับ
ไปใส่บาตรและนึกถึงเรื่องที่เจอมาเมื่อคืนทั้งหมดอ่ะครับ
อือ ๆ
สองคนนี้ไม่พูดเลยว่าเมื่อคืนนี้เคยเจออะไรเพราะไม่ถามไปอีกแล้วไงว่าเจออะไรเพราะสองคนนี้ เจอด้วยกันทั้งคู่
ครับ
เรื่องโรงแรมระหว่างทางก็มีประมาณนี้
อืม ครับพี่ ๆ โอ้โฮ เดี๋ยวนะ คือ เดี๋ยวคนมีแค่หย่อมเดียว ก็คือพนักงาน
พนักงานมีคนเดียวเองเคาน์เตอร์อ่ะ
พนักงานมีคนเดียว แล้วที่เหลือที่เจอตลอดทั้งคืนนี่คือผีหมดเลยเหรอ?
จ่าย พูดง่ายเอกจอยเจอแต่ฉากแรกเนี่ยยามปอบล้อมลุงมาทักแล้วอะ
วาย ครับ คืออ่า
พนักงานจริง พนักงานจริงเอาน้องมานั่งมานอนเป็นเพื่อนไง
อืม ๆ
มาเข้าเวรเป็นเพื่อนไง ไม่กล้าอยู่คนเดียวไง
ครับ โอ้โฮ แล้ว อ่า อันนี้เราเข้าใจแล้วว่า อ่า คนที่เป็น รปภ. เนี่ยนี่เสียชีวิตไป อ่า แล้วก็คนที่มาเคาะประตูเนี่ย อันนี้ก็คือเสียชีวิตทั้งคู่เลย ก็น่าจะเป็นสามีกับภรรยาที่ทะเลาะกันถูกไหมครับพี่พี
ใช่
แล้วมาพีกตรงสุดท้ายคือแม่บ้านที่บอกว่ามาสวนกันตอนลงมาเนี่ย ที่บอกให้ขึ้นไปดูอะ
ตีห้ากว่าแม่บ้านที่ไหนทำงาน
เออ ครับ
โรงแรมจริงไหม ถ้าไม่มีแบบอุ้ยทำโรงแรมหรูๆห้าดาวจริงๆถึงมีไงแต่โรงแรมอย่างเงี้ยไม่มีแน่นอน
โอ้โฮ โอ้โฮ ทั้งคืนเจอผีหมดเลย ดีนะที่ว่าพนักงานน่ะเป็น ยังเป็นคนอยู่
ก็ไม่รู้ไงอาร์ต
<chuckles>
ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่กลับมาดูไงถ้าเกิดสมมติกลับมาดูแล้วโรงแรมนี้มันไม่มี
เออ เออ นี่จริง ถ้าเกิดว่า อ่า ป เรากลับมาดูรอบ สอง เงี้ย แล้วโรงแรมมันกลายเป็นโรงแรมร้าง แล้วเดินเข้าไปไม่มีอะไรเลยอะ
หรือไม่มีโรงแรม เออ
เฮ้ย แล้ว โอ้โฮ เดี๋ยวนะ อ่า ไอ้โรงแรมเนี่ยครับพี่พี ที่บอกว่าเป็นโรงแรมระหว่างทางเนี่ย อันนี้พอจะบอก โลเคชัน ได้ไหมครับ หมายถึงว่าพิกัดว่าอยู่ในช่วงจังหวัดไหน หรือว่ารอยต่อของที่ไหน เงี้ยครับ
เขาบอกไปคือทางขึ้นทางเหนือ
อ้อ ย อย่างเดียวเลย
เห็นป่ะเขาไปต่างจังหวัดเนี่ย มันจะมีสมมติในตัวมึงก็จะมีโรงแรมใช่แต่พวกนี้บางทีโรงแรมที่บอกว่าอยู่ระหว่างทางแบบโรงแรมราคาถูกระหว่างอะไรเงี้ย
อือ ๆ ๆ
ซึ่งมันเปิดระหว่างแบบระหว่างจังหวัดไงเราขับไปเลยชิวๆเงี้ย อาจจะเพลียๆสำหรับเดินทางเพลียๆเหนื่อยๆอ่ะ
ครับ โอ
หรือ้เซลล์เงี้ยออกไปอยู่ชานโรงแรมชานเมืองหน่อยเงี้ยแนวแนวนั้นน่ะ
ย เออ ๆ พูดอย่างงั้นไปแล้วถ้าเกิดว่าอ่าเราเป็นคู่สามีภรรยาคู่เนี้ยที่แบบเดินทางไปพักโรงแรมอะไอ้โอเคแหละเราเจอโรงแรมอะอยากจะเข้าไปพักผ่อนด้วยอ่าราคามันสูงก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลแต่เราอะอยากเข้าไปพักด้วยความสบายใจที่ว่าเอออย่างน้อยก็ได้พักผ่อนน่ะ แล้วตอนเข้าไปพักจู่ๆก็มีใครไม่รู้มาเคาะประตูเรียก อาแต่พอมันรู้สึกตัวคือตอนแรกอะฝัน แต่พอครั้งที่สองเนี่ยไม่ได้ฝันแล้วนี่คือเกิดขึ้นจริงๆแต่อารมณ์เหมือนเดจาวูเลย
อือฮึ
แล้วไอ้ตอนที่แบบ พาลงไปข้างล่างแล้วกลับขึ้นมาแต่คนที่กลับขึ้นมาด้วยอะกลับเป็นใครไม่รู้อะ
จะได้นะดี
อุ้ยพี่พีคือเราก็นอนอยู่กับอ่ากับแฟนเรา
หรือ
แต่เราได้ยินเสียงเคาะอยู่ข้างนอกเงี้ย
หรือ ใช่หรือ
เออ
เป็นผู้หญิงคนนั้นแหละที่โดนทำร้ายหรือเปล่า
เออเออ โอ้โฮ แล้วอ่าถ้าเกิดว่าณคืนนั้นน่ะคอาครับพี่
เพราะ ครับครับอ่ะโอเคอันอาถัดกันมันก็มีบ้างบางทีทะเลาะกันเสียงคุยกันเสียงเดียวทะเลาะกันเสียงดังก็มีบ้างนะ
ครับ
เออแต่เคสเนี่ยคือสองคนที่แบบ ก็ไม่รู้ตกลงช่องที่มีการฆาตกรรมกันเนี่ย ใช่ห้องสองศูนย์หนึ่งเอ้ยห้องสองหนึ่งศูนย์หรือห้องตุห้องสองศูนย์เก้าไงอาร์ต
เออๆๆ
เพราะจอยเองก็เห็นเงาอะสองร่างอยู่ในห้องตัวเองอ่ะ
ครับ ครับ โอ้โฮถ้าเกิดว่าลองจินตนาการเป็นสามีภรรยาคู่นี้จริงๆอะครับพี่พีผมว่าโอ้โฮน่ากลัวนะเรื่องเนี้ย คือไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เจอมาทั้งคืนเนี่ยเป็น เป็นผีบดหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่ที่แน่ๆที่แบบเอาเพื่อเพื่อความสบายใจแล้วกันพนักงานเนี่ยก็คืออ่าเป็นคนแหละอะเพื่อความสบายใจพนักงานเป็นคนแหละ
อืมเขาถึงบอกว่า เขาถึงบอกพี่คะหนูอยู่คนเดียวนะครับหนูจึงชวนท้องมาอยู่เป็นเพื่อนเนี่ยคะ
อา โอ้พี่พี่ ดีนะเรื่องเนี้ยเล่ามาหลังปีใหม่ ถ้าเกิดว่าเล่าก่อนปีใหม่เนี่ยผมว่ามีหลอนเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราขับรถขึ้นไปอ่าทางโซนภาคเหนือแล้วไปเจอโรงแรมที่มันอยู่ข้างทางอะครับพี่พี
ไม่ใช่ภาคเหนือหรอกภาคทุกภาคแหละจริงๆมันมันมันไม่มีทุกมันไม่มีประวัติหรอกอาจริงๆนะ
<laughs> ครับ
มันจังมันจะเป็นแบบอาจจะเป็นจังหวะคนนั้นเองก็ได้ที่จะต้องเจออย่างนี้ไง
อืม
ไม่จำไม่ได้เหนือหรืออีสานเนี่ยจำไม่ได้แนวแต่ขึ้นทางนี้แน่นอนไม่ใช่ทางใต้แน่นอนอ่ะ
ครับ ครับ
เรื่องเนี้ย ซึ่งถึงบอกว่ามันบอกว่า
อ้อ
มันไปช่วงที่มันไม่ไม่ใช่รอยต่อ weekend พอดีไงที่เจ็ดเกือบพันเนี่ยถือว่าแพงไง
ครับ
เพราะว่าเขาลาก่อนเขาลาล่วงหน้าก่อนไง
ครับ
แต่ด้วยความที่ว่าเออช่างมันเถอะหาที่พักก็ตัวเองเหนื่อยแล้วว่า
อืม
มาเจออย่างเงี้ย
อืมครับพี่พี
ถึงบอกว่า เนาะซึ่งถามโดยส่วนตัวพี่อ่ะ การเที่ยวแนวแนวนี้นะคืออย่างนี้เวลาพี่ไปเที่ยวครอบครัวเนี่ย ไอ้ที่โรงแรมแบบปลายทางจริงๆนะจุดหมายปลายทางจริงๆอะเราจะมีโรงแรมประจำแล้วเราจะจองล่วงหน้าแต่ระหว่างทางบางทีเออเราพักที่นี่คืนนึงก่อนอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้บางทีบางทีก็เนี่ย
อืม
มันก็ อย่างครั้งหนึ่งอะไปสุราษฎร์อ่ะพูดเลยว่าสุราษฎร์แล้วกัน
ครับ
คือไปถึงปุ๊บเราก็ <coughs> หาโรงแรมนอนนะ ใช้ว่าม่านรูดเลยอาร์ตพี่นอนม่านรูดอะอย่างเงี้ยกัน
อาๆ ๆ ๆ
ม่านรูดแบบดีๆหน่อยนะ
ครับ
ซึ่งถามว่าเอาไปไหมเขาบอกแล้วปรากฏว่า มันเป็น weekend จริงๆอาร์ตเป็นช่วงสงกรานต์อะอาร์ต
อืมๆ
โรงแรมตัวเมืองเต็มแน่นอนแต่ม่านรูดยังพอมีไง
ครับ เจอไหมพี่พี
มันมีทั้งหมด แปดห้องปรากฏว่ามองไปแล้วมันมีพักอยู่สี่ห้องแล้วสามห้องแล้วไง
อา อ๋อ อุ่นใจ
เราก็เลยโอเคเอาอีกสี่ห้องแล้วกัน ห้องละสองคนสองคนแบ่งเป็นนอนนี้อะ ซึ่งถามว่ากลัวไหมอาร์ต
ครับ
พูดตรงว่ากลัว
ก็จริงครับ
อาร์ตจริงๆ กลัว กลัวมากด้วย
อา
ก็ตามสถิติก็คือนอนดูห้องดูตู้ก่อนเลยไงเปิดตู้ดูก่อนดูห้องน้ำมีรอยอะไรไหม
อืม <chuckles>
ใต้เตียงเป็นยังไงเอาใต้เตียงก็เป็นลักษณะว่าเดี๋ยวนี้เขาประหยัดงบแล้วสร้างเป็นอิฐขึ้นมาเลยนะแล้วทำเป็นเตียงแล้วฟู่วางนะ
ครับ ครับ
เราก็มองทุกมุมก่อนนะว่ามีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่าวะ
อ้อ
เออ
สรุปคืนนั้นเจอไหม?
ไม่เจอ
โอ้ โชคดีไปพี่พี อา ประมาณนี้
แต่ครั้งหนึ่งไปเชียงใหม่คุณแต่ครั้งหนึ่งอ่ะอาร์ต
ครับ อืม
ที่เคยเล่าให้อาร์ตฟังอ่ะตอนไปเชียงใหม่เขาดาววันเขาดาวที่เชียงใหม่อ่ะ
ครับ ครับ
อันนั้นอ่ะ เจอเรื่องแปลกๆไง
อืม จำได้ครับพี่พี จำได้ครับเรื่องนั้น
จำได้ใช่ป่ะเออ
อา โอ้โฮ ถ้าแบบเรา ทำงานโรงแรม หรือว่า อ่า เป็นพนักงานอะไรที่เกี่ยวกับโรงแรมเนี่ย สิ่งเดียวที่ภาวนาได้เลยนะ อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นในโรงแรมของเราเลย ไม่งั้นเนี่ย คนที่อยู่ต่อคือเราไง เราเป็นพนักงานน่ะ ไม่รู้ว่าคนที่ประสบเหตุอะเขาจะมาเดินเพ่นพ่าน หรือเราอาจจะมีโอกาสเจอเขาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ซึ่งอาร์ต
อ้อ ครับ
หลานพี่อยู่โรงแรมไง
ครับ
หลานพี่พนักงานฝ่ายต้อนรับอาร์ต
ครับ
แล้วเนี่ยคืนนี้มันเข้าเวรกะกลางคืน
เอา ครับ
ถามว่ามีเรื่องไหมมันก็เคยเล่าว่ามี
อืม อย่างงี้ต้องเก็บมาคราวหน้าแล้วนะพี่พี เอามาฝากนะพี่พีนะ
เออบางทีมีแบบแต่ว่าเห็นจะจะไหมมันบอกว่า
อ้อ
พยายามไม่คิด
<laughs> คิดหน่อยก็ดีนะ
ไม่ก็ไม่ไม่บางทีพนักงานบางทีอ่ะอย่างมันเนี่ยอยู่เคาน์เตอร์ใช่ป่ะ
<laughs> ครับ
มีประชาสัมพันธ์อยู่แล้วมีมันเป็นฝ่ายต้อนรับผู้ชายไงแล้วบางทีอ่ะตีสามตีสี่อ่ะมัน จะต้องไปตามห้องบางทีแบบห้องไหนที่เอาหนังรับหนังสือพิมพ์อ่ะมันต้องไปส่งไงอาร์ต
อืมครับ
แล้วมันต้องเดินขึ้นไปคนเดียวอ่ะ
ครับ ครับพี่พี
หรือดูห้องใต้ดินอย่างเงี้ยอาร์ตหรือบางทีเอากระเป๋าเขาฝากกระเป๋าไว้อะไรเงี้ยพี่กุ๊บอย่างเงี้ย มันบอก
อืม
มันก็ไล่ฟังบอกโคตรน่ากลัวบอก เฮ้ยอะไรมาบอกพยายามไม่คิดเลยเอาหูฟังเอาเอาบลูทูธเสียบทั้งสองฟังอ่ะแล้วก็เดินเลย
<laughs> ครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปว่า เออ ในเมื่อฉันไม่รับรู้ ก็ไม่เจอแล้วกัน ถือว่าไม่เจอ
แต่มันบอกว่ามันชอบอยู่กลางคืนมากกว่าไม่วุ่นวาย
ครับ อันนี้จริง ก็งานกลางคืนส่วนใหญ่ไม่ค่อยวุ่นวายครับพี่พี
วันนั้นก็ลงไปก็โดนนั้นไม่วุ่นวายก็โดนไปสามสิบห้องเองเอาให้อิ่ม
อ่า <laughs> ได้ครับพี่พีอ่ะ
นะ
เดี๋ยวอ่าก่อนจะวางสายจากพี่พีไปเดี๋ยวให้พี่พีฝากผลงานหน่อยดีกว่าว่านะตอนนี้ทำอะไรยังไงอยู่ครับพี่พีเต็มที่เลยครับพี่พี
ไป จะบอก จะบอกว่าเปิดคอนเสิร์ตก็เกรงใจนะฝากผลงานอะไรเงี้ย
<laughs>
ยังไม่ได้ออกซิงเกิลเลยนะ
ได้เลยครับพี่พี
ก็ ย้อนหลังนิดนึงครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ
ครับผม
ฝากผลงานแล้วก็ อาร์ตเนี่ยรู้จักกับผมมานานผมบอกเลยว่าผมรู้จักกับอาร์ตมานานมาก
ครับ
นะรู้จักนานมากดังนั้นผมขอฝากน้องชายคนนี้ของผมด้วยละกัน
โอ้ขอบคุณครับพี่พี
เพื่อนๆฝากติดตามน้องเขาน้องเขาก็มีรายการนี้นะฮะ หลอนจี้เส้นอ้าวหลอนเข้าเส้นนี่นะครับ
ครับ
แล้วก็ ทุกวันพฤหัสนะครับ รายการนี้ดีผม จิตวิญญาณ
ครับ
รายการนี้ดีมากเรื่องเกี่ยวแปลกๆในต่างประเทศ ฟังดูนะครับแล้วก็ Shock Tonight นะครับในทาง YouTube เนี่ย
โอ้โหฟังหมดเลย
ก็ไปฟังดูนะ
ครับ
นะครับเพื่อนๆแล้วก็อ่านอีกนิดนึงเมื่อกี้ฟังเรื่อง
ได้ครับพี่พี
<coughs> คุณสุแล้วเรื่องญี่ปุ่น
ครับผม
เดี๋ยวพี่จะมาเล่า เพราะเพื่อนที่แต่งงานไปอยู่ที่นู่น
จัดมาเลยครับพี่ อ๋อได้ครับได้ครับพี่พี
และที่นั่นก็มีเรื่องเล่าแปลกๆหลายเรื่อง
โอ้จัดมาเลยครับพี่พี
เดี๋ยวจะนำมาเล่านะครับ
ได้ครับผมได้ครับพี่พียังไงวันนี้ผมขอบคุณมากๆนะครับพี่พีที่สละเวลามีค่ามาเล่าเรื่องสนุกๆให้กับพวกเราได้ฟังนะครับพี่พี
ครับผม ครับผมขอให้ขอให้ยอด YouTube คนติดตามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและเป็นหลักแสนภายในปีนี้นะครับ
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่พีขอบคุณมากๆครับ
ครับผมสาธุครับ
หวังว่าจะได้ฟังเรื่องสนุกๆจากพี่พีอีกนะครับ
ได้ครับ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับพี่พี
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ